ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายประจำวันเสาร์ ภาคมาฆบูชา เป็นครั้งที่หกในวันนี้ อาตมาก็ยังคงบรรยายธรรมะ เล่มน้อย ต่อไปตามเดิม แต่มีหัวข้อย่อย เฉพาะในวันนี้ว่า ปริทัศน์ หรือแนวสังเขปทั่วๆไป ของการพัฒนา เราพูดกันถึงเรื่องการพัฒนาจิตและพัฒนาชีวิต เป็นลำดับมา ในวันนี้จะกล่าวถึงแนว ทั่วไป จะเรียกว่าเป็นแนวสังเขปก็ได้เพราะว่าเราพูดทั้งหมด แต่โดยย่อ และให้รู้ว่ามันมีอย่างไร มันซ่อนอยู่ อย่างลึกซึ้ง และมันมีอยู่ อย่างยืดยาว อย่างไร จำเป็นที่จะต้องมองเห็นแนวอันนี้ให้ชัดเจน ก็เช่นเดียวกับงาน สำคัญสำคัญ ทั้งหลาย ที่เรียกว่ามีเทคนิค ก็เพราะว่ามีความถูกต้อง ทุกขั้นตอน อย่างเนื่อง ต่อกันไป มันไม่ใช่มีเรื่องเดียวข้อเดียว และมันก็ต้องถูกต้อง ทุกๆข้อทุกๆตอน ถ้าเราจะพูดว่าแม้ที่สุดแต่การทำนา มันก็ต้องมีแห่ความถูกต้อง ทุกขั้นตอน เป็นปริทัศน์ ที่เราอาจจะสังเกต เห็นได้ เช่นว่ามันต้องถูกต้อง ตั้งแต่การเลือกที่ดิน ที่จะทำนา จะต้องเลือกฤดูกาล เวลา ที่ถูกต้อง ต้องมีเครื่องใช้เครื่องมือที่ถูกต้องต้องมีวัวมีควายที่ถูกต้อง มีเมล็ดพืชพันธุ์ที่ถูกต้องมีวิธีกรรมต่างๆ ที่กระทำไปอย่างถูกต้อง ทุกขั้นตอน ดังนี้ และความถูกต้องนั้นมันเนื่องกัน อย่างถูกต้องด้วย การทำนาจึงสำเร็จประโยชน์ แต่โดยเหตุที่ว่า มันมี ตัวอย่างมีประเพณีที่ทำกันมาให้เห็นอยู่ จนไม่ต้อง ศึกษาหรือสังเกต อะไรนักก็ทำ ตาม ขนบธรรมเนียมประเพณีวิธี ไปได้ ไม่รู้สึกว่ายุ่งยาก จนไม่รู้สึกว่ามันก็มีเทคนิคหรือมันมีส่วนที่จะต้อง ใช้เทคนิคให้ถูกต้องทุกขั้นตอน นี่เรา จะถือเอาใจความชั้นหนึ่งก่อนว่า ไอ้กิจการงานที่สำคัญทั้งหลายนั่น มันมีความถูกต้อง ลึกซึ้งยืดยาวติดต่อกัน ซึ่งอาจจะเห็นเป็น ปริทัศน์ หรือแนว สังเขปได้ เช่นนี้ ด้วยกันทุกอย่าง เดี๋ยวนี้เราจะมาดูกันที่ การพัฒนาจิต หรือการพัฒนาชีวิต ซึ่งมันเหมือนกับทำนา หรือปลูกข้าว มันก็ต้องมีความถูกต้องทุกขั้นตอนติดต่อกันไป ขอให้ศึกษา ในส่วนนี้กันในวันนี้ เพื่อประกอบกันเข้ากับ เรื่องที่ได้บรรยาย มาแล้วในวันก่อน และสำหรับวันข้างหน้า ซึ่งจะต้องบรรยายต่อ กันไปจนจบ ขั้นแรก ก็คือคำว่าพัฒนา เอาความหมายเฉพาะว่า ทำให้เกิดความเจริญ ที่ถูกต้อง ความเจริญที่ถูกต้องฟังดูก็น่าหัว เพราะว่ามันมีเพราะมันยังมีความเจริญที่ไม่ถูกต้อง คือเรื่องบ้า เรื่องบ้าบ้าบอบอนี่เอง เป็นความเจริญที่ไม่ถูกต้อง เขาก็ยังเรียกว่าพัฒนา กันอยู่โดยมาก อย่างนี้มันไม่ มันไม่ถูกต้องอีกอะมันไม่ถูกต้องสำหรับการพูดจา พัฒนาเราต้องเป็นการเจริญที่ถูกต้อง ไม่ทำให้เกิดอันตรายใดๆ คำว่าพัฒนา จิต พัฒนาชีวิต นี่ ยิ่งเป็นไปได้ง่าย คือพัฒนาอย่างไม่ถูกต้อง ยิ่งพัฒนายิ่งยุ่ง แล้วก็พัฒนาจิตจนเป็นบ้า เป็นหลังไปเสียเลยก็มี ในกรณีนี้จะแยกเป็นสองชั้น คือพัฒนาคน พูดภาษาคน กับพูดภาษาธรรม ถ้าพูดภาษาคน นั่นก็คือพัฒนาชีวิตหรือพัฒนาคน ถ้าพูดภาษาธรรม มันก็พัฒนาจิต พัฒนาวิญญาณ ในระบบวิญญาณ นี่ฟังดูดี มันเรื่องเดียวกันน่ะแต่ว่าเราอาจจะมองได้เป็นสองชั้น พัฒนา ชั้นนอก คือพัฒนาชีวิตเรียกว่าพัฒนาชีวิตหรือพัฒนาคน ที่ตัวคน นี่ความหมายมันตื้น ถ้าพูดว่าพัฒนาจิต พัฒนาระบบวิญญาณ อย่างนี้ความหมายมันลึก แต่มันเรื่องเดียวกัน พัฒนาชีวิตหรือพัฒนาคนก็คือพัฒนาจิต พัฒนาจิตมันก็มีผลที่คนเป็นการพัฒนาคน แต่เราอาจจะมองดูได้เป็นสองชั้น และเราก็ควรจะมองดูเป็นสองชั้น อย่างนี้ด้วย ดังนั้นจะได้แยกกล่าวกันให้มันเป็นสองเรื่อง พัฒนา ชั้นนอกหรือพัฒนาคนพัฒนาที่เรียกรวมๆกันไปว่าพัฒนาชีวิต มีปริทัศน์ ที่จะต้องมองดูให้เห็นโดยทั่วๆไป ว่ามันมีอยู่อย่างไร ที่เรานั่นแหละที่ตัวเราเองนั่นแหละ เดี๋ยวนี้เราก็ไม่ ได้สนใจไม่ได้สังเกตว่าเรานี่ตั้งแต่เกิดมา มีการพัฒนากันอย่างไร ต้องขอให้ท่านทั้งหลายหยิบขึ้นมาสนใจ มองให้เห็น เป็นต้นทุน สำหรับจะมองสิ่งที่ มากไปกว่านั้นอีกชั้นหนึ่ง พัฒนาชีวิตพัฒนาคนในชั้นนี้ ก็คือพัฒนา ชนิดที่ เป็นไปเอง ตามที่ธรรมชาติ แวดล้อมและบังคับให้เป็นไป แล้วก็เป็นไปในลักษณะของธรรมชาติ ผลก็คือมันค่อยๆรู้ไปเอง เหมือนกับเรา เกิดมาเป็นเด็ก เล็กๆก็โตขึ้นมา โดยที่ไม่ได้เล่าเรียนหรือพูดจาอะไรกับใครนัก มันก็ค่อยๆรู้อะไรมากขึ้นมากขึ้น จากธรรมชาติที่มาแวดล้อมมากระทบ จนจะรู้จักสิ่งที่เรียกว่า ร้อนหรือเย็นอ่อนหรือแข็ง เจ็บปวดหรือไม่เจ็บปวด แล้วมันก็รู้จักดิ้นรนต่อสู้ แม้แต่ลูกหมาลูกแมว ถ้าตรงนี้มันหนาวนัก มันก็เลื่อนไป ซุกนอนตรงที่มันไม่หนาวอย่างนี้เรียกว่า มันก็รู้ได้เองตามที่ธรรมชาติมันแวดล้อมแล้วมันก็สอนให้แล้วมันก็รู้ได้เองมันก็เป็นไปเอง ความรู้ชนิดนี้มีมากเหลือเกิน แต่คนไม่สนใจ เพราะมันไม่จำเป็นจะต้องสนใจ เขาก็เขาก็เป็นคนโง่ตลอดมา ในเรื่องเหล่านี้เขาก็เป็นคนโง่ตลอดมา คือปล่อยให้มันเป็นไป เรื่อยๆเพ้อๆไปก็แล้วกันไม่ต้องสนใจ ไม่มีอะไรบังคับให้ต้องสนใจ เราจึงไม่รู้ไอ้การพัฒนาชนิดนี้ ที่มันเป็นไปตามธรรมชาติ ที่นี้ ต่อมาก็มาถึงขั้นที่ พัฒนา ด้วยการเล่าเรียน คำว่าเล่าเรียนเนี่ยมันกว้างขวางมาก เรียนในโรงเรียนเรียนอย่างเรียนหนังสือก็ได้ เรียนจากสังเกตเอาเองก็ได้ มันเป็นการเรียนไปทั้งนั้น ในความเจ็บปวด เมื่อผิดพลาด นั่นแหละมันบังคับให้เราต้องสังเกต อย่าว่าแต่คน แม้แต่สัตว์เดรัจฉานมันก็ค่อยๆรู้จัก